สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมเกม Valheim อยู่นะครับผม อย่าพูดมากให้เสียเวลาเลย เราไปดูกันดีกว่าครับ ไอ้เหี้ย
ไม่
มึงเป็นเฮียไรฮะไอ้ ชื่ออะไรเนี่ย นี่ไง
เดี๋ยวเก็บหินด้วย
ฮะ
เดี๋ยวเก็บหินดีกว่าตั้งเด็ดตั้งเด็ดตั้งเด็ด ตอนกลางคืนมันหนาวแล้วถ้า เหวี่ยงอยู่พละกำลังจะฟื้นฟูช้าลองหาที่ผิงไฟให้ตัวแห้งก็น่าจะดีขึ้นแหละ
มันบอกมึงงั้นด้วยเหรอ
อืม
<laughs>
มันบอกว่าตอนกลางคืนมันหนาว อุ้ยนี่เบอร์รี่นี่ไง
เฮ้ยแก๊งนางฟ้า
เบอร์รี่หรือเห็ด
ราสเบอร์รี่ราสเบอร์รี่
หมูเต็มเลยกินหมูไหม
ใช่ อร่อยดี กินหมูไม่ได้เป็นอิสระ อุ้ยมีตัวมีกบด้วย
อุ้ยเดี๋ยวมันระเบิด
ตามมึงดูกบตีกูเหี้ย
แป๊บนึงไม่ว่างเพื่อนตีหมูอยู่ โอ้ยไอ้ก๊อฟหมูแดกกูแล้ว
บาย
อย่านะ มึงดูเลือดกูดิเพื่อน ก๊อฟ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 
เก็บหินอยู่
ก๊อฟก๊อฟ
เอ้ยนี่เหล็กไฟเหี้ย เหี้ยนี่หินเหล็กไฟ
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟมึง หมูจะแดกคอกูแล้ว
ไม่นานนักก็หิวอีกดังนั้นอย่าลืมเตรียมของกินติดตัวไว้ด้วย น่าสนใจกินยังไงวะ
เชี่ย
หมายเลขสี่เลขสี่กินเฮ้ย
ขนาดนี้เลยวะ
เพิ่มสุขภาพเพิ่มพละกำลังยี่สิบเฮียกินราสเบอร์รี่ ไอ้ตังเอาราสเบอร์รี่ไปลูกหนึ่งปะ
กินไม่แบ่งเลยอ่ะ นี่อะไร ดอกแดนเดไลออน เฮ้ยเราตีหมูกันนี่หว่าเชื่อกูหมูอยู่ไหน
ไอ้ตังเอาราสเบอร์รี่ไปลูกหนึ่งปะ เฮียกูเผลอโยนหมดเลยสัตว์ มันแบ่งยังไงวะ คนไรแบ่งอ๋อเนี่ย พูดราสเบอร์รี่เต็มเลยเก็บราสเบอร์รี่ไว้มึงกินราสเบอร์รี่เลยก็ได้นะมันจะได้มีพละกำลังเพิ่มขึ้นเป็นหกสิบ
โอเคแป๊บนึง
เกมเหรอ
แดกหมูก่อน
กูยังเบื่ออยู่เลย เล่นอะไร
อุ้ย บวกเจ็ดสุขภาพ
ใช่แล้ว
อยู่นานถึงสิบนาที
ถูกต้อง
หาบอสเล่นไหม เราต้องรีบฟาร์มว่ะ
หาเลยนะมอส
มอบอส
เนี่ยอะไรวะเราหาทำวิหาวิธีทำกล่องคราฟก่อนในที่ตอนเนี้ย
ก็เอาไม้สี่อันมาวางในช่องคราฟไง
กูจะอยู่เนินสูงนี่
อุ้ยนั่นนั่นบ้านไอ้ก๊อฟ
ไหนวะ มึงอยู่ไหนเนี่ย
มันเป็น มันเป็นเหลี่ยมๆอ่ะมึงอยู่ไหน
ไม่รู้
วิ่งกระโดดเท่ากับเร็ว ใช้เกมเฮียนี้ไม่ได้
มาม้าโอนตังมาให้
นี่ไงบ้านไอ้ก๊อฟไม่ต้องสร้างบ้านแล้วตรงนี้มีบ้าน
สองหมื่น
ไหนวะ
นี่อยู่นี่ล่วง อุ้ยมีกล่องด้วย
อยู่นี่ร่วงคือ
สองหมื่นลูกสุลต่าน
ทิศไหนอะ
สปอย
มึงแปะไว้ในแมปดิว่า น่ากูน่าจะเห็นด้วยถ้าแปะไว้ในแมป
บายบายมามา
ผู้อื่นมองเห็นได้เนี่ยแปะแล้วมึงเห็นปะ
เห็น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 เดี๋ยวเดินไป
มึงเปิดด้วยดิมึงจะให้กูเปิดคนเดียวเหรอ กูจะได้เห็นมึงไง
เปิดอะไร
ผู้อื่นมองเห็นได้ไง
กูยังไม่เปิดอะไรเลย
อุ้ยตรงนี้เป็นที่พักได้สวย มีกล่องด้วยเอาไว้เก็บ
ไหนว่าเปิดตรงไหนวะอ๋อเนี่ย
มีประตู
โอ้มีบ้านแล้ว ชิว
ตีกูทำไมล่ะ มึงตีประตูเหรอ
ตีเหี้ยอะไรกู ตีไม้กูจะเข้าบ้านโอ้โหเหี้ยหลังคาแตกไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรมันขึ้นว่าที่พักพิงก็อยู่ได้แล้วเนี่ยเห็นปะ โอ้
อ่ะมีกล่องด้วยเหรอ
เอ็ง
รู้สึกมันสามารถย้ายของได้ด้วย
ไม่ กูหยิบมาหมดแล้วของในนั้นอ่ะ
แต่ถ้าที่พักพิง ถ้าที่พักพิงก็ต้อง อ่ะกูวางกล่องค้าไว้ในนี้เลยแล้วกันไอ้เหี้ยมันไส้
skill วิ่งกระโดดหมัด ยังไม่ได้ป้องกันเลยวะไปเก็บป้องกันซะหน่อยละ วิ่งเยอะๆวิ่งเยอะๆวิ่งเยอะๆ
โอ้ยอีเหี้ย หืม กอบบินไอ้สัตว์
ยินดีที่ได้พบท่านคืออะไร ใครพูดวะ
นกเอี้ยงมึงต้องไปคุยกันนกเอี้ยงมัน
อีกาหรือเปล่าหมูหมู โอ้โห หมูตีดิ ตีดิตีดิตีดิ โอ้โห แม่งตีแรงว่ะ ไอ้ห่ำ อืมอืมตาย
มึงมีเนื้อใช่ไหม
มีมี
เอาเนื้อมาไว้มาตากไว้นี่ก่อนได้ไหม
แป๊บนึงเลือดจะหมดเดี๋ยวไป กินเห็ดได้เลยวะสุขภาพสิบห้าเลยเหรอ อุ้ย ทำไมได้เยอะจัง
ไม่รู้เล่นงูงูปลาปลาไปก่อนไอ้เหี้ย
ดอกแดนดีไลออนทำอะไรลูกเก็บเก็บ
อยากรู้ซ่อมไงวะเหี้ย ช่างแม่ง
อุ้ยเก็บไม่ได้แล้วเออ
ที่อะไรแข็งเกินไปคืออะไรวะ
ไม่ได้กดเก็บเลย อุ้ยวิ่งสะดุดด้วย วิ่งสะดุดหิน เพื่ออะไรวะทำเพื่ออะไรวะ อ๋อนี่อีกาอยู่นี่ ทำไมอะทำอะไรได้อะ
อะไรคือทำอะไรได้วะ
ตีได้ไหม ตีได้ปะ
มีการกดคุยมันเลยกดเลขสี่อ่ะ
ตัว ไอ้เหี้ยตัวโคตรใหญ่เลย
วิธีซ่อมขวานทำไงวะ
คาบใหม่ โต๊ะฝีมือต้องมีหลังคาปกคลุมไอ้ก๊อฟมึงไม่เอาโต๊ะฝีมือไว้ตรงหลังคาที่มีหลังคา
ก็สร้างหลังคาในโต๊ะดิ
มันทางไงอะ ต้องสร้างค้อนเหรอ
เออ
อ๋อสร้างค้อนแล้วเอามา เลขสาม เลขสาม อ๋อเอาค้อนซ่อมได้ ค้อนมันซ่อมอะ ค้ามไงอะ
นี่มึงเอาเนื้อมาวางไว้ตรงเนี้ย
เอ๊ะ อ๋อคลิกขวาอ๋อ โอเค กำแพงไม้ กำแพงไม้ไหนหลังคาหลังคามุง
อุ๊ยเหี้ยเอ้ยเกือบโดนไม้ทับตายโอ้ยไม้ทับกู
โง่อีกแล้ว โอ้ยนี่ไง ได้ปะ
นี่สี่โมงเย็นแล้วเนี่ย
แล้วมันหมุนยังไงวะแบบว่า
ไวนะแป๊บเดียว
อ๋อ
นั่งเหม่ออยู่
โอเคก๊อฟ โต๊ะใช้ได้แล้ว
ตอนแรกก็ใช้ได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
มั้ง ไม่ได้มันบอกไม่มีหลังคามุง
กูก็ใช้อยู่ปกติ
นี่ไงก๊อฟมึงได้จอบอุปกรณ์การเกษตรแล้วกูบอกเลย ชุดหนัง
มึงเอาเนื้อหมูมาตากตรงนี้ก่อน
ใส่ชุดเหรอ ตากตรงไหนอะ
ตรงที่กูยืนนี่ จุดไฟเผามันได้แล้ว
โอ้ย
เห็นไหม
ตากเนื้อหรือตากหนัง
ตากได้หมดอ่ะมึงเอาไว้เลขไหนอ่ะ
สิ่งของอาหาร คุณต้องจุดไฟ
เอาไว้เลขไหนก่อน
คุณต้องจุดไฟใต้ที่ทำอาหาร ไหนคบไฟมึงอะเฮ้ย
กดผิด
<laughs> สร้างไงอะ
จุดไฟไงวะ
สร้างไม่ได้ต้องไปสร้างตรงนู้นก่อน
ไม่มึงมึงทิ้งเนื้อมาไอ้เหี้ย
ไม่ทิ้ง หวงแป๊บนึงดิ
มึงเอาเนื้อมาไว้เลขหนึ่งถึงแปดอ่ะ
เลขสี่
เออแล้วมึงก็กด
เลขสี่ไม่สามารถใช้ได้เนื้อหมูป่า
อ่ะโอเคไม่ได้ไม่ได้ก็ช่างแม่งอ่ะกูสร้างไว้แล้วเสียไม้ไปสองอันเฉย
ห้า
ๆเหี้ยบ้านมันรกไปปะวะเหี้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยพังหมดแล้วก็
ไม่เป็นไรหรอก มันรกไปปะวะตรงเนี้ย
ตรงไหนอะ
เราจะอยู่ตรงนี้จริงๆเหรอวะ
แหมถ้าเราก็เราอยู่ชั่วคราวหรือเปล่าแล้วอยู่นานเหรอ
เอ้ยเหี้ยตรงนี้โคตรกว้างเลยเดินออกมานิดเดียวข้างๆกันอะ ท้องฟ้าโปร่งใส กว้างสลึมซึม
โอ้ยมัน มันเอาหัวหมูป่าไปทำอะไรวะเห็นมันบอกใช้รางวัลกันอะไรสักอย่าง
เนี่ยนะ กว้างตรงเนี้ยกว้างกว้างอ่ะ กว้างน่าอยู่มาก
แต่เราสร้างของตรงนี้แล้วอะ
ไม่เป็นไรจะสร้างใหม่
ไปไกลทำไมวะ อุ้ยใช้หนังห้าอันเลยเหรอ ใส่เสื้อดีกว่า อุ้ยมีเสียงเคาะด้วย
เลขสองจุดห้าชิ้นส่วน
เฮ้ยกูมีเสื้อใส่แล้วไอ้ก๊อฟมีก่อนกูอีกไอ้เหี้ย
ส่วนการสร้าง กำแพงไม้ กำแพงไม้ดีกว่า
เรามีกระเป๋าไหม
มีดิ
ไปหาเนื้อหมูหาหมูแดงมา เนื้อหมูมันต้องกินเลยเหรอไม่ต้องย่างสุกเหรอ ไม่ได้แล้วมัน
มันมีมันมีคบเพลิงมันมีแคมป์ไฟอยู่อะ
เฮ้ยนี่อะไรอะ แดนเดไลออนเก็บมา อร่อยเปล่า ไม่ทิ้งเลยอย่าทิ้งดิ หมู
โอเคงั้นอยู่ตรงนี้ก็ได้ไอ้เหี้ยรื้อออกเอา ตัด
นี่ไงเรา ตายซะ โอ้ยไม้หักอ้า โอ้ ขี้หมูแม่งเล่นทีเผลอ ดำเตียงได้ยังอะกูจะได้ไม่ต้องมาเกิดตรงนี้
อยากรู้ pickaxe ทำยังไงวะเหี้ย
ของพังก็คลิกขวาใส่รู้สึกว่าคลิกขวาหรือคลิกซ้ายเมื่อกี้ เอ้า ของพังทำไงอ่ะ
โยนทิ้งข้ามใหม่
ใช่เหรอ
ไม่รู้ มันต้องมี นี่ป่ะ
เออกูดูทรงแล้วต้องมีที่อะไรอย่าง กินเห็ดโหเห็ดเพิ่มอีกเยอะ แดกมั่วแดกซั่วแดกซั่ว
นี่มีจอบ ก่อนทำการเกษตร ปริ้น อัปเกรด อ๋อเนี่ย
เห็ดอยู่สิบห้านาทีโอเค
นี่ไงกดกดกด
กดอะไร
มึงเข้ามาโต๊ะ โต๊ะงานไม้อะแล้วกดเอาขวานที่พังอะมากด อัปเกรดแล้วก็ซ่อม
หุยมีอัปเกรดด้วยเหรอ
มีใช้หินสองก้อน อัปเกรดคุณภาพขวานเป็นเลเวลสองทำไงวะ
หุยทีเดียวหายเลยคืออะไรวะ
อัปเกรดยังไงวะ ตรงนี้ต้องมีมึงต้องมีเลเวลตัดไม้ถึงขั้นก่อน
โอ้ยหินลอยได้